ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งวันนี้ อยากกินแกงยอดมะพร้าวนะครับให้เด็กตัดยอดมะพร้าวมาแกงกิน <laughs> ใครอยากกินก็มาครับ ลูกมะพร้าวก็มี อยากกินลูกมะพร้าว ใครอยากกินแกงยอดมะพร้าวอ่อนก็มาได้ครับเยอะ กินได้หลายคน ลงมานี่ก็อ่อนเลยแตกเลย กัดได้ครับเนี่ยที่แตกเนี่ยแกงได้ อยากกินแกงยอดมะพร้าวตัดมะพร้าว กินตัดยอดมาแกงกิน <laughs> ตัดเอาแต่ยอดมาแกงกิน เอาต้นไว้ ตัดแต่ยอดมันมาแกง <laughs> ใครอยากกินก็เชิญครับแกงยอดมะพร้าวอ่อน อ่อนๆเลยครับนี่ อ่อนๆเลยกัดได้นะนี่ กัดกินได้เลย อ่อนๆ เดี๋ยวเอาลงมา ค่อยผ่า หวานครับ อย่างหวานเลย ยอดมะพร้าวอ่อน แกงมันแกงหน่อไม้ แต่จะไม่ขม <laughs> ไม่ต้องต้มน้ำออก ฝานแกงเลย หวานครับหวาน กินดิบๆก็อร่อยหวานกรอบ มันจะล้มครับเดี๋ยวมันจะล้มใส่กำแพง บ้าน มันเอ็นว่างั้นมันเอ็น ข้างบ้านว่ามันเอ็น กลัวมันล้ม เลยตัดออก กลัวมันล้มใส่บ้าน บ้านข้างๆ ปกติมันไม่ล้มง่ายนะครับมะพร้าวขนาดริมตลิ่ง ริมตลิ่งคลอง เอ็นนะ ไต่ขึ้นไปก็ยังไม่ล้มเลย อันนี้ไม่มีริมฝั่ง ก็พื้นเสมอ ก็ไม่น่าล้มครับแต่เขากลัวข้างๆบ้าน กลัวมันล้มว่างั้น บอกให้ตัด ข้างๆบ้านกลัวก็เลยตัดออกเลย เพื่อความสบายใจ ของข้างๆบ้านไม่สบายใจกลัวมันล้มเหมือนกัน <laughs> ก็ได้กินแกงยอดมะพร้าวด้วย มะพร้าวก็เยอะครับ ลูกมะพร้าวก็มีเยอะอยู่ วันนี้ก็ตัด2ต้นครับ2ต้น ต้นลำไย ลำไย ขนใบเยอะมากครับ ขนไปคันหนึ่งแล้ว ใบ ขนมาทิ้งคันหนึ่งแล้ว ตัดเหลือไว้แค่นี้ ต้นลำไย ตัดต้นลำไยกับต้นมะพร้าววันนี้ลงมาแล้วลูกมะพร้าว มดแดงเยอะมากเยอะมากครับต้นลำไยทิ้งไว้ก่อน ดูแนวกินแรง <laughs> แนวกินแรง แกงยอดมะพร้าวอ่อน ลูกดกครับลูกดกเยอะมาก ลูกมะพร้าว ทลายหนึ่งก็10ลูกขึ้น ลายหนึ่งก็เกือบ20ลูกที่ลงมาก่อน แล้วรอดูตอนลงตอนยอดมันลง อีกทีหนึ่ง ครับผมก็ลงมาแล้วยอดมะพร้าวอ่อน เอาลงมาแล้ว ถ่ายไม่ทันตอนลง ยอดมันลงมาแล้วครับยอดมัน นี่นะครับ ยอดมะพร้าว แล้วก็เอาต้นมันลง โอ้อย่างหนักเลย หนักมากครับเอาตรงยอดมันนี่ครับ ยอดมันที่ผ่าออกแล้วครึ่งหนึ่งที่อ่อนๆครับที่อ่อนๆ ครับ อ่อนๆฝานเป็นหน่อไม้นะครับฝานออก ฝานแกง ได้กินแกงยอดมะพร้าวอ่อนใครอยากกินเรียนเชิญ <laughs> อร่อย โอ้ กิโลเอาจากโล เดี๋ยวไปฝันช่างกิโลเอาจากโล โอ้มดแดงเยอะมากครับมดแดงเนี่ย มดแดง เต็มเลยมดแดงต้นลำไยครับ ยืนแถวนี้ แล้วก็เอาใบออกก่อน ค่อยลงทีละท่อนทีละท่อน ค่อยตัดเอาลงทีละท่อนทีละท่อน ลูกน้องเช็ค จัดการ โอ้มดแดงกัด ครับ ใหญ่หนักเอาการเลย หนักเอาเรื่องเลย เอื้อ รังมดแดง ออกจากรังมดแดงก่อน นี่เห็นแล้ว ได้แล้วอ่อนมัน นี่ครับ ก็จะอยู่ไม่ลึก ที่อ่อนมัน เห็นไหมนี่ อ่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจากยอดมันตรงนี้ยอดมัน จากยอดมันไป แล้วก็จะตัด ตรงนี้ ตัดตรงนี้ เอายอดมัน ต้นมะพร้าวก็ใช้งานได้ครับเอาไปเลื่อยเลื่อยเป็นแปรทำเถียงทำกระท่อมได้ครับแข็ง แรงอยู่ เอาทั้งเปลือกเลย เลื่อยเป็นแปร เป็นแปรเป็นจันทันรัดคอก็ได้เถียงเล็กๆไม่ใหญ่ ทำ กระท่อมครับทำเถียงได้ครับไม้ บางคนเขาก็เอาไปสร้างบ้านเลยครับบางคน ไม้มะพร้าวแต่อย่าให้โดนน้ำ ถอนตะปูตีแล้วถอนไม่ออกครับตะปู แน่นเลย ติดตะปูจะติดเป็นสนิมติดเลย ถอนไม่ออก ดูตรงนี้มันก็แก่แล้วครับฝั่งนี้ก็แก่แล้วฝั่งทางนี้ไม่ได้ครับ มัน ได้ประมาณช่วง ไหน ถึงช่วงนี้ครับถึงช่วงนี้ ได้ประมาณถึงช่วงนี้ ที่กินได้ครับ นี่จะแก่แล้ว ช่วงนี้ได้เลย ช่วงนี้ กัดดูก็รู้ครับตรงไหนกัดเข้าก็แกงได้เลย กัดเข้าอย่างนี้ตัวนี้ก็ได้นะที่เอาออก เด็กตัดออกมาหรือลองบอก เด็กมันไม่รู้ เด็กผ่าออกมาครึ่งหนึ่ง ปิว เศษปิวมา ครับผม ก็ เอา ใบออกแล้ว ก็จะดึงลงมา รถไถ เอาแต่ท้ายรถไถดึงเดี๋ยวต้องบากก่อน บากลงก่อน บากก่อน บากปากลง เดี๋ยว ลงเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม ดูครับดูโอ่งครับ
ลองดินเติม
ดูครับ นิดเดียวครับ เนี่ย อีก ไม่ถึงมือมั้งเนี่ย ฝ่ามือรอดไม่ได้ครับ อะไรครับจะขนาดนี้
โอ้
<laughs> อะไร โอ่ง
แดงกัด
ซื้อโอ่งนะโอ่งขายเท่าไหร่ครับโอ่งเนี่ย <laughs> ซื้อโอ่งมังกรเนี่ย ลงของมีของ
ต้นนั้นน่ะลงตะวันน่ะ
ผมมีคนเอาเพียกระดานด้วยเนี่ย
ฮะ
เพียกระดานได้ด้วยเนี่ย
สองต้นนั่นน่ะลงหมดน่ะ
มือเดียวครับมาดูมาดูมาดู
ฮะ
มาดูเนี่ยมาดูเนี่ย
ยังเบาลง
มาดูมือเดียวฝ่ามือรอดได้เนี่ย <laughs> ฝ่ามือยังรอดได้เลยโอ่งนี้ขังครับโอ่งขัง ครับผมก็ล้มเรียบร้อย เลื่อยทำเขียงได้ไหมเนี่ย ก็แข็งอยู่ครับ เราเลื่อย ทำแปรครับทำแปรได้เลื่อยไว้ทำแปรได้ นะครับ โอ่งครับโอ่งขัง ข้องใจโอ่งลูกนี้ขังโอ่งขังขนาดเลยครับ ฝ่ามือรอดไม่ได้เลยล้มลงมาปลายครับปลายลงมาเฉียดโอ่ง
โอ้พยดีนั่นน่ะบ่มีแตกแล้วล่ะ
โอ้โหฝ่ามือรอดไม่ได้เลยครับไม่แตกครับ สุดยอดเลยครับโอ่งไหม โอ่งสุดยอดเลย
โอ้พยดีแล้วนู่น
โอ้สุดยอดเลยโอ่ง ก็ใช้ เทเลอร์ ดึงมาครับตัดก่อน ตัดบากก็ดึงมาครับ ก็ออกจาก ข้างบ้านเรียบร้อย
เนี่ย
ไม่มีปัญหาครับก็ได้กินแล้ว
อยู่เนี่ย
แกงยอดมะพร้าว อ่อน ตัดนี่
เราไปแจ้ง
ติดแกงมะพร้าวตี ตัดเนี่ย ตัดเอายอดมะพร้าวครับประมาณช่วงนี้แหละครับ ยอดมะพร้าวอ่อน มาครับมาใครอยากกินแกงยอดมะพร้าวอ่อนเรียนเชิญ ได้กินแน่เย็นนี้ นี่ก็ เอาประมาณนี้ พอ แปรไปเรื่อยทำแปรเถียง บางคนก็ทำบ้านได้มะพร้าว เอาทั้งเปลือกเลย ข้องใจองค์ <laughs> ข้องใจองค์ลูกนี้ สุดยอด ต้นลำไยมดแดงยังเต็มเลยครับต้นลำไย มดแดงยังไม่ออกเลย มดแดงยังเต็มเลยมดแดงเยอะมาก เข้าช่องพอดีเลยครับเข้าช่องพอดีไม่โดนต้นหมาก ไม่โดนชะพู ต้นพูเขียวหมากไม่โดน ก็มีโดนนิดหน่อย ก็เฉียดพอดี แล้วดูรอดู ตรงนี้มันจะแก่นะครับผมกะไว้ กะเลยไว้นิดนึง ให้เด็กเลยกะไว้มัน จะเลยอ่อนมานิดนึง เดี๋ยวรอดูยอดอ่อน โอ้มดแดง อยู่นิ่งไม่ได้ครับมดแดง โอ้โหดูด ขาดแล้ว ดูครับ ออกแล้วครับ ดู ช่วงกินได้ ถึงช่วงนี้ ถึงช่วงตรงนี้กินได้ นี่นะครับ มานี่ขึ้นมานี่เกี่ยกินไม่ได้ นะครับ แค่นี้ ไม่เยอะครับ <laughs> ต้นใหญ่ๆกินได้ <laughs> ได้แค่ลูกกับ นิดเดียว นี่มันแก่ครับกินไม่ได้ พวกเปลือกมันกินได้
อันนี้กินได้ ใช่ไหม เช่นเดียวก็ได้ ยังอยู่
นี่ครับตรงนี้กินได้ผ่าแตกลงข้างอยู่ข้างใน ตรงนี้ อ้าว ฮะ ช่วงนี้หน้าเต็มกินได้หน้าเต็ม นี่อ่อนๆกินได้ ช่วงนี้ไป ช่วงนี้กินได้ นี่กินได้ กัดกิน ยังอ่อนนะครับอร่อย หวานครับหวานไม่ขม
เสียมก้นดู นี่ เสียมซับดู
กัดเลยห่วย
เจ้าอย่าไปจีน
โอเคครับได้กินแล้วแกงยอดมะพร้าวก่อนเย็นนี้
นั่นลาบ่
มาเชิญเรียนเชิญครับ ฝากไว้ด้วย จ๊ะเอ๋มือหนึ่งอร่อยครับผม
เราขาย